สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะ วันนี้ผมจะมารีวิว PlaMonster Series เบอร์ 05 นะครับผมนั่นก็คือ Green Griffon นั่นเองนะครับผม ก่อนจะรีวิวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะผมพี่ดิวแมนนะที่จัดกิจกรรมดีๆ แล้วสนุกสนานนะผมให้พวกผมได้เล่นนะ แล้วก็ให้ผมได้ลองทำอะไรใหม่ๆนะผม นะฮะ โอเคนะครับผมก็มาดูรูปกล่องกันเลยนะครับผม ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่เลยนะครับ ก็จะมี Masked Rider Beast นะครับผมแล้วก็ Masked Rider Wizard นะครับผมแล้วก็เป็นแหวน นะครับผมแล้วก็ตัวของ Green Griffon นะฮะ ด้านข้างนะครับ ก็บอกว่า จากนี้ไปเป็นอันนี้ได้นะผมนะก็เอาไปแปะตรงนี้แล้วก็เอาออกมาเป็นตัวได้นะครับ อันนี้ก็ด้านข้างนะผมแยกส่วนได้นะครับผมมี Masked Rider Beast กับ Masked Rider Wizard นะครับ ด้านล่างนะครับผมก็ตัวของ Green Griffon นะครับผม แล้วก็ Masked Rider Beast แล้วก็ Masked Rider Wizard นะครับผม ด้านบน ก็เป็นสัญลักษณ์นะครับผมแล้วก็แหวนนะครับ ด้านหลังนะครับผม ก็เป็นวิธีเล่นนิดนึงนะครับผม แล้วก็มีแบบอื่นๆให้สะสมด้วยนะครับผมก็สามารถเอาแบบนี้มาประกอบปีกเป็นแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ Masked Rider Beast และ Masked Rider Wizard นะครับผมโอเคนะครับเราก็มาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับผม ชึบก็จะมีวิธีเล่นนะผมใบวิธีเล่นนะ ข้อควรระวังนะผมและใบวิธีเล่นก็อยู่ในนี้นะครับ เปิดมาจะมี เป็นซองแบบนี้นะผมเป็นฐานนะผมสีเขียวนะครับ อันนี้เอาไว้ก่อน นะครับ ดูนี้ก่อนนะฮะนี้เลยนะครับผมก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นซองใสๆมาเลยนะครับเอาออกมาได้นะครับผม ก็เป็นฐานที่สวยงามนะครับผม มีสัญลักษณ์ของ Masked Rider Beast ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวโฟกัสให้ดู นะครับผมสัญลักษณ์ Masked Rider Beast นะครับ รายละเอียดก็สวยงามนะครับผม มีทั้งสองด้านเลยนะครับ
แหวนนะครับแล้วก็มีหัวนะครับผมหัว แล้วก็มีปีกสองข้างนะครับปีกสองข้าง แล้วก็จะมีตัวนะครับผมนี่คือตัวนะครับ แล้วก็มีขาหน้านะครับผมสองข้างนะครับผมแล้วขาหลังสองข้างนะครับก็หมดแล้วนะครับผม
ก็ เดี๋ยวมาดูแหวนกันก่อนนะครับ นะครับผม นี่แหวนนะครับก็ รายละเอียดสวยงามนะครับผม นะเป็นรูปแลนสีเขียวนะครับผม นะเป็น Green Griffon นั่นแหละนะครับ ใส่ก็ใส่ได้นะครับผมใส่ได้ตรงเนี้ยนะครับ นะครับผม ต่อมาแล้วก็มาดู ส่วนต่างๆนะผมเริ่มจากหัวก่อนนะครับอันนี้หัวนะครับผม หัวนะก็ รายละเอียดของหัวก็สวยงามเลยนะครับผม ตรงนี้เป็นพลาสติกใสนะครับผม อันนี้พลาสติกทึบนะครับ ปีกนะครับผม อันนี้ปีกนะครับ สวยงามนะครับผม อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับผมคนละด้านเฉยๆนะครับโอเค ตัวนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวนะครับ อันนี้ก็เอาลงได้นะครับผม ลงแล้วตรงนี้ก็จะขยับนะครับ ครับ ขานะครับผม อันนี้ขาหน้านะครับ ก็ ขาหน้าอีกด้านหนึ่งนะครับผม ขาหลังนะครับ แล้วก็ขาหลังอีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็มาเริ่มประกอบกับแผ่นนี้กันเลยนะครับผม มันประกอบยังไงนะผมก็ขอดูก่อนนะครับผม โอเคนะครับผมประกอบเสร็จแล้วนะผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับผม นะครับก็ ต่อมาก็มาประกอบเป็นตัวกันเลยนะครับผมแยกก่อนนะครับ แยกออกมาแล้วนะครับผม มาเริ่มประกอบเป็นตัวกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะผมก็เอานี้มาใส่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เอาหัวใส่ด้านหน้านะครับตรงนี้นะครับมีรูนะครับผม กดเข้าไปนะครับ เอาขามาใส่นะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับผมมีรูให้แล้วก็ตรงนี้นะครับผม โอเคครับผมประกอบเสร็จแล้วนะผม เอาแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะผมต้องเอาแหวนมาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับผม แหวนนะครับ นี่ครับประกอบเข้าไปนะครับผม ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับเป็น Green Griffon แล้วนะครับผม ด้านหน้านะครับผม ด้านข้างนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับผมแล้วก็ด้านหลัง ด้านบน ด้านล่างนะครับผม ถือว่าสวยงามเลยนะผมก็ วางอย่างนี้ได้นะครับผมตั้งได้นะครับ แขนขานี่ก็ขยับได้นะครับผม360เลยนะผมถ้าไม่ติดปีกนะ สองข้างเลยนะครับ ขาหน้าก็ขยับได้360เหมือนกันนะครับผม อุ้ยหลุดนะครับ จริงๆมันประกอบแน่นหนานะครับผมนะแน่นมากเลยนะครับ ปีกก็ขยับได้นะครับผม กดตรงนี้นะครับผมแล้วปีกจะขยับนะครับผม แบบนี้นะครับ ลองวางแล้วกดดูนะครับผม ครับผมก็กดตรงนี้แล้วปีกก็จะขึ้นลงนะครับผม กดนี้ก็ขึ้นนะครับผม กดนี้ขึ้นนะครับกดปล่อยก็ลงกดก็ขึ้นปล่อยก็ลงนะครับผม นี่ก็ ก็สวยงามนะครับผม แหวนนี้ไปเล่นกับ DX ได้นะครับผม DX ของ Marider Beat แล้วก็ DX ของ Marider Wizard นะครับผมเล่นได้นะครับผม ก็ สวยงามนะครับผม ก็เวลาจะถอดก็ดึงออกได้เลยนะครับผมนะดึงออก ก็ดึงออกได้เลยนะครับ ใส่ก็กลับได้นะครับผมหมุนนี่ก็หมุนได้นะนะครับ หมุนก็หมุนได้เอ้ยปีกก็หมุนได้นะครับผม นะครับ สำหรับวันนี้นะผมก็ได้มารีวิว PlaMonster Series เบอร์ 05 นะผม Green Griffon นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผม แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจ Pit review Toy ด้วยนะผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ